เป็นภาพแทนใจอัดไว้นานแล้วนะคะ ย้อนไปก็เป็นช่วงที่สมบัติ เมทะนีกำลังโด่งดังถึงขีดสุดจริงๆ เท่าที่ครอบครัวจำได้น่าจะเป็นเรื่องมหาภัยพันหน้าปี 2521 ค่ะ ที่อาแอดเป็นทั้งพระเอกและผู้กำกับในนามบริษัทของตัวเองก็คือเมทะนีฟิล์มนะคะ นี่จึงเป็นภาพที่ครอบครัวอยากให้ทุกคนได้จดจำพระเอกตลอดกาลคนนี้ เป็นครั้งสุดท้ายในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และสวดพระอภิธรรมศพคืนแรกด้วย เมื่อวานนี้เองค่ะ ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะคะ แม้เป็นการจากไปอย่างกระทันหันบรรยากาศเต็มไปด้วยความอาลัย แต่ว่าในหัวใจของคนใกล้ชิด ล้วนแต่มีความทรงจำที่งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ หากบอกว่าอาแอดเล่นหนังมากว่า 600 เรื่อง เกือบครึ่งหนึ่งหรือว่าร่วม 200 เรื่องนะคะ ต้องมีชื่อนี้แน่นอนค่ะ นางเอกคู่บุญค่ะ อรัญญานามวงศ์นะคะ เริ่มต้นกันด้วยเกาะสวัสดหาดสวรรค์ที่ทำให้นางงามนางเอกโด่งดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ ความผูกพันร่วม 50 ปีจนถึงวันนี้เป็นเหมือนคนในครอบครัว เหมือนนางเอกรุ่นน้องอีกคนนะคะ พี่จิ๊กนวรัตน์แล้วก็คุณวิยดาอุมารินที่เคารพในความเป็นสุภาพบุรุษทั้งในจอและนอกจอ และชีวิตจริงอาสมบัติก็มีนางเอกในใจเพียงคนเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ
เราไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้อ่ะเขาที่รักเดียวใจเดียวทำงานตลอดทั้งชีวิตเนาะและก็จะมีคุณลุงขับรถคนหนึ่งชื่อลุงง้วนก็จะดูแลแกเป็นเลขาแกแกก็น่ารักมากพี่แอดแกไม่เคยนอกใจใครเลยแม้กระทั่งเหลียวนิดนึงก็ไม่เคยนะพี่อุ้มเนาะเท่าที่เรารู้จักกันนะเรียบร้อยเรียบร้อยมาก
อืมใช่ใช่ ใช่ ขอให้พี่แอดนะคะพักผ่อนที่สบายนะคะเหนื่อยมามากแล้วแต่ผลงานของพี่แอดเนี่ยก็จะอยู่ให้ลูกหลานให้ลูกเหลนโหลนเนี่ยดูกันต่อไปนะคะเพราะภาพยนตร์ที่พี่แอดแสดงเนี่ยนะคะก็จะมีฉายต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ พี่แอดนี่ไม่เคยหลงทางไปไหนเลยค่ะ
คนอื่นนี่เราไม่รู้เราก็ไม่ขอตอบแต่ณตรงนี้เรารู้เราตอบได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ชัวร์จริง
คือใช่
ก็คือเป็นพระเอกทั้งในจอนอกจอเลย
ๆแน่นอนค่ะทั้งนอกจอทั้งในจอเป็นอัศวินที่ขี่ม้าขาวมาอยู่ดูแลคู่ชีวิตของเขาจนถึงณวันนี้อะค่ะ
อย่างวันนี้มาส่งเป็นครั้งสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอก
สำหรับพี่นะพี่ก็ขอบอกก่อนนะพี่อุ้มนะ
อืม
ขอให้พี่แอดไม่ว่าจะไปอยู่ภพภูมิที่ไหนนะคะขอให้พี่แอดเป็นที่รักของทุกคน
เป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงเหลือเกินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาแอดมีหลายมุมค่ะ ที่จะนิยามคำว่าพระเอกตลอดกาลนะคะ การแสดงว่าเด่นแล้วเรื่องเสียงร้องไม่เคยเป็นรองใครจริงๆ เป็นอีกความสามารถที่ได้ใจแฟนๆ จนได้ชื่อว่าเป็นพระเอกเสียงดีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีมุมศิลปินที่ในอดีตพักกองเมื่อไหร่ต้องหยิบดินสอมาสเก็ตภาพวิวทิวทัศน์ตลอด มีภาพวาดค่ะกว่า 300 ภาพเลยนี่คืออีกตัวตนของพระเอกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่เข้าวงการเพราะมีแรงบันดาลใจจากคุณพ่อ คือคุณพ่อเนี่ยชอบพาดูหนังตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะ จนโตมากลายเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งแบบนี้ มีผลงานได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ยังได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย ถ้าถามว่าอะไรคือความสุขของคนที่ชื่อว่าเป็นพระเอกตลอดกาล เรามีบทสัมภาษณ์เก่าๆของอาแอดที่ลืมไม่ลงมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ
มีความยินดีมากนะครับที่โอเคยังมีคนทำได้ <laughs> โอเคครับ มันเป็นความสุขของ นักแสดงกันนะครับที่ ไปไหนแล้วก็มีคน มาจับมือมาต้อนรับมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความสุขของผมด้วยนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงเนี่ยมันอยู่ได้เพราะประชาชน การที่เรามาครั้งนี้มันก็ เพิ่มความสุข ให้แก่ตัวเองด้วยนะครับ เพราะเราอายุมากแล้วใช่ไหมครับโอ้ยังเล็กแต่ยังมีคนสนใจอยู่เลย